สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องราวของพระเอกใหม่ช่อง3นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะก็มีขึ้นเทรนด์ Twitter ไปแล้วนะครับคือเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะช่อง3ครับกลัฟมาแล้วและแน่นอนครับวันนี้กลัฟมาแล้วในโหนกระแสนะครับวันนี้พูดคุยกับกลัฟคณาวุฒิครับสวัสดีครับกลัฟครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่หนุ่มครับสวัสดีทุกคนครับ
โอ้โหกลัฟนี่พี่ไม่เคยเจอตัวเป็นๆนะพี่เพิ่งเคยเจอทั้งแรกวันก่อนเจอคุณแม่ที่ช่อง3คุณแม่น่ารักมาก
ครับผม ครับ
คุณพ่อก็น่ารักมากคือพี่ยืนงงๆอยู่แล้วคุณแม่ก็แบบว่าคุณหนุ่ม คุณแม่น้องกลัฟสวัสดีครับพี่ก็สวัสดีคุณแม่น่ารักมากครับมีพี่น้องกี่คน
มีพี่สาวอีกหนึ่งคนครับ
สวยแล้วก็หน้าตาดีอย่างนี้ไหม
ก็จะออกทางเหมือนคุณแม่ครับส่วนผมจะเหมือนคุณพ่อ แม่ก็จะเอาหมวยหมวยนิดนึง
วันนี้ขออนุญาตคุยกันแบบสบายๆ
ได้ครับผม
นะในทุกๆเรื่องที่โหนกระแสถามแล้วกันดูว่านี่กลัฟเป็นกระแสพี่ขอโหนหน่อยก็แล้วกัน <laughs> นะ
ได้ครับ
ทำไมชื่อกลัฟ
ก็จริงๆมาจากชื่อบริษัทของคุณพ่อครับ Grace Union Product ครับพ่อก็เอาตัวข้างหน้าครับที่เป็นตัว G ตัว U แล้วก็ตัว P มารวมกันเป็นคำว่ากับครับ
คือกัฟคือกัฟคือกัฟเฉยๆ
ใช่ครับ
ไม่ใช่กลัฟ
ไม่ใช่ครับ
กัฟคือกอไก่
ไม่หันอากาศฟอฟันธรรมดาเลย
พอฟันกัฟกัฟอย่างนี้เฉยๆ
ใช่ครับผม
แล้วทำไมอยู่ดีมันกลายเป็นกลัฟมีลอลิงเข้ามาได้ไง
ผมไปเปลี่ยนเองครับเพราะว่าผมอยากให้ชื่อมันมีความหมายครับพี่หนุ่ม
ทำไมไปดูดวงมาเหรอ อ๋อทำไมกลัฟมีความหมายยังไง
ใช่ครับ กลัฟแปลว่าอ่าวครับ
อ้าว
เหมือน Gulf of Thailand ก็จะแปลว่าอ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือก็เลยอยากจะชื่อให้มันมีความหมายหน่อยไม่ใช่กัฟกัฟกัฟ
ใช่ เรียกไปกับกับกับเฉยๆมันก็ตลกดีแต่ว่าเราก็อยากจะให้มีความหมายด้วยในชื่อของเรา
อ่าฮะ คือวันนี้น้องกลัฟรู้สึกยังไงบ้างวันนี้โอ้โหเรียกว่า กระแสน้องเนี่ยมาเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับแล้วก็แซงโค้ง ศิลปินใหม่ๆที่เรียกว่าตอนนี้กำลังแบบผุดขึ้นมานะฮะคือกลัฟนี่เป็นเบอร์ต้นๆรู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
โอ้ก็ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแหละครับเพราะว่าเราก็ต้องพูดกันตรงๆว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีพี่ๆแฟนคลับคอย support อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาถึงจุดนี้ไม่ได้ เพราะพี่ๆแฟนคลับเขาก็ช่วยกัน support ในทุกๆเรื่องทำให้เรามีวันนี้ด้วยครับ
ครับ จริงๆแล้วกลัฟเนี่ย เคยเล่นละครกับทางช่อง3มาแล้ว
เคยครับ
นะฮะเรื่อง
เป็นเรื่องมาเฟียเลือดมังกรครับตอนสิงห์
สิงห์ แล้วเล่นเป็นคุณติ๊กเจษฎาพรป่ะ
ใช่ครับเล่นเป็นช่วงวัยรุ่นครับผม
ตอนเด็ก เพราะว่าพี่เคยครับนี่อ่ะลองดูนิดนึงฮะลองดูนิดนึงฮะ
<laughs>
ลุกขึ้น เป็นลูกผู้ชาย ห้ามคุกเข่าให้ใคร
ผมขอร้องแล้วครับป๊า
อัวบอกให้ลุกขึ้น
ผมไม่ลุก ยังไงผมก็จะไม่ไปเรียนต่อที่อเมริกา เพื่อนผมไม่เห็นจะมีใครต้องไปสักคน
อัวให้หรือไป หรือก็ต้องไป
แม่ครับ
แม่หรือก็ต้องไปด้วย
ทำไมต้องเอาแม่ไปด้วยอ่ะ
ไม่ต้องถามมาก
โอเคให้ดูเท่านี้
ครับ
กลัฟเล่นเยอะไหมเรื่องนี้
ก็ประมาณสองซีนครับก็จะมีซีนหน้าบรรพบุรุษแล้วก็มีอีกซีนหนึ่งเป็นซีนที่กำลังจะขึ้นรถเพื่อไปสนามบินกับคุณแม่
นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นละครปะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตอนนั้น <laughs> ยิ่งแบบเราต้องมาเจอกับ พี่ติ๊กในกองนะพี่อู๋อะไรเงี้ยครับเราก็จะแบบ
เราไม่ได้เข้าฉากกับติ๊กถูกไหม
ใช่ครับแต่เจอพี่เขา
เขามาถ่ายของเขาอยู่แล้วแล้วก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาเล่นได้ยังไงเรื่องนี้ขออนุญาต
ใช่ ใช่ครับ คือตอนแรกเราไปเรียน acting อยู่ครับช่วงนั้นช่วงประมาณม.4 ครับแล้วเหมือนกับว่าครูที่สอน acting ผมเนี่ยเขาเป็น acting coach อยู่ในกองของพี่ออฟพงษ์พัฒน์ตอนนั้นเขาก็เลยกำลังหา cast นักแสดงบทนี้อยู่ครับเขาก็เลยเอาเด็กในคลาสเขาไป cast ดู ไป cast กับพี่แดงธัญญาครับ
แล้วคือพี่แดงไงก็เห็นว่าเด็กคนนี้ควรจะต้องเล่นเป็นติ๊กเจษฎาภรณ์
ใช่ครับ ครับ
ตอนที่โตขึ้นมา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะปรากฏว่าใครจะไปคิดณวันนั้นสิ่งที่พี่แดงได้เห็นกลับกลายเป็น มันเป็นตัวจุดประกายขึ้นมาตัวหนึ่งเลยทำให้กราฟเนี่ยนะฮะวันนี้ก็คือโด่งดังเหมือนกับระดับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ครับ ยังไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้โห ครับน้องดังมากวันนั้นพี่บอกตรงๆพี่เดินลงไปในช่องสามพี่ตกใจมากคือพี่คิดว่าเอ๊ะเขาขอโทษนะมีงานแห่อะไรกัน <laughs> คือดอกไม้นี่เต็มกำแพงแล้วพอเดินไปดูใกล้ๆนี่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 
ครับ
นี่ แล้วดอกไม้เนี่ยนะ มันจะมีกำแพงอีกข้างหนึ่งจะเห็นรถเต็มแบบเอียดเลยนะนี่ดูดิล้นไปทางนู้นเนี่ยเนี่ยมาอย่างนี้ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเดินไปดูใกล้ๆเนี่ยนะฮะ เป็นแบงค์
นี่
เป็นแบงค์ เนี่ยครับเป็นแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พัน พี่ขอรับนี่กลับลงมาถ่ายรูปด้วยนะ
ใช่ครับวันนั้น
พี่ขอรับเราลวงนิดนึงได้ไหม วันนั้นเนี่ย เราได้ของขวัญจาก ความรักของแฟนๆที่ให้เรามาเนี่ย ขอโทษนะถ้าเป็นมูลค่าเนี่ยวันนั้นประมาณเท่าไหร่เห็นบอก3 คันรถที่แบกกลับไป
โอ้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะ ถ้าเท่าที่รู้มานะครับจะมีช่อหนึ่งรู้สึกจะ250,000 มั้งครับ
250,000
แค่ช่อเดียวนะครับแต่ช่ออื่นผมยังไม่ได้ทราบว่ามีมูลค่าเท่าไหร่
แต่พี่ไปถามทางผู้จัดการน้องกับทางคุณแม่มาแล้ว คุณแม่บอกว่าวันนั้นนะที่มาที่ช่อง3เนี่ยนะฮะแล้วมีคนที่รักกลัฟนะครับแล้วเขาก็ส่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะฮะหรือว่าเป็นเงินเป็นแบงก์ต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์แทนความรักส่งมาให้กลัฟเนี่ยนะฮะ เบ็ดเสร็จเนี่ย เกือบ2 ล้าน
2 ล้านเลยเหรอครับ
ประมาณเกือบ2 ล้านบาท เนี่ยนะฮะคือกลัฟไม่เคยรู้ใช่ไหมเนี่ยพี่ไปสืบมาจากคุณแม่แล้ว
คือผมจะรู้รับทราบแค่ผ่านๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่จัดการอะไรพวกนี้จะเป็นทางคุณแม่
ครับผมแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่า นี่ฮะนี่ยังเป็นส่วนน้อยนะ เคยมีความรักของแฟนแฟนคลับที่ส่งมาให้เนี่ยนะฮะในวันรับปริญญา ครั้งนั้นเนี่ย เขาส่งความรักมาถ้ารวมเป็นเบ็ดเสร็จขออนุญาตนะผมขอโทษจริงๆ เป็นตัวเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ3 ล้าน
3 ล้าน
ได้มั้งครับ
วันรับปริญญานะฮะ3 ล้านบาท
ใช่ครับ
ที่ผมถามแบบนี้และผมก็พูดเป็นตัวเงินแบบนี้เดี๋ยวหลายคนจะแบบว่าโอ้โหเอาอีกแล้วหนุ่มไอ้หนุ่มทำไมถึงแบบมาละลาบละล้วงมาถามครับแบบนี้ไปถามตรงตัวเงินมันดูไม่ดีไหมเปล่าหรอกครับผมมีที่มาที่ไปที่ต้องถามคำนี้เพราะเงินที่กลัฟได้มาจะ2 ล้าน3 ล้านเขาไม่ได้เก็บไว้เองคนเดียวทั้งหมดนะ
ใช่ครับผม
เขาเอาไปทำอะไรอะ
เอาบางครั้งแล้วแต่โอกาสครับบางครั้งเราก็จะนำไปบริจาคครับบางครั้งเราก็จะนำไปมอบให้โรงพยาบาลอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราก็จะนำเงินที่พี่ๆแฟนคลับเขาได้มอบให้เราเนี่ยนำไปบริจาคให้ โรงพยาบาลทั้ง4ภาคครับผม
ครับผมก็คือเราก็จะคือเราไม่ได้เอาไว้ทั้งหมด
ใช่ครับ
อย่างน้อยเป็นการ ให้ได้แฟนๆได้มีการร่วมทำบุญร่วมกัน
ใช่
ถูกไหมฮะ
เหมือนเป็นการร่วมบุญกันละกันกับพี่ๆแฟนคลับครับ
กับพี่ๆแฟนคลับเห็นบอกแฟนคลับของกลัฟเองเนี่ยไม่ใช่มีแค่ในเมืองไทย
ครับ
ไปถึงจีนไปถึงประเทศนู้นประเทศเยอะแยะมากมาย ที่เมืองจีนเขาเรียกกันแม่จีนเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกว่า พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนนี่จะเยอะมากๆแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอพี่เขาสัก
นี่ รถเมย์มีรูปกราฟอยู่
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะอันนี้ที่ไหนฮะ
น่าจะประเทศจีนมั้งครับอันนี้
ประเทศจีนนะเห็นไหมฮะกราฟอันนี้คือเขาทำให้แบบเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงความรักถูกไหมฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่โฆษณาใช่ไหม อ๋อไต้หวันไต้หวันไต้หวันนะฮะทีมงานบอกว่าไต้หวันนะฮะ
ไต้หวัน ครับ
อันนี้คือเพื่อความรักของที่เขามีให้กับกราฟ
ครับ
ไม่ใช่โฆษณา
ไม่ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่โฆษณาสินค้าอะไรนะแต่เขาทำให้เพราะเขารักเขาอยากเห็นกราฟเนี่ยมีรูปอยู่บนรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาในไต้หวัน
เหมือนพี่ๆเขาก็อยากจะทำให้คนที่ต่างประเทศเขารู้จักเรามากยิ่งขึ้นด้วย
นี่ อันนี้ที่ไหนฮะ
อันนี้ MBK
อันนี้ MBK เห็นบอกว่าครั้งนี้เนี่ยแฟนคลับนะฮะลงขันกันลงเงินกันแล้วทำสิ่งนี้ให้กลัฟอันนี้เนื่องในอะไรฮะ
อันนี้น่าจะเป็นวันเกิดครับ
10 ล้าน
แต่ว่าที่ MBK นี่จะทำหลายครั้งครับจะมีหลายโอกาสมาก
10 ล้านเขาบอก
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความรักนะฮะคือหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหทำไมถึงต้องทำให้กับมันเป็นความรักคือเขารักของเขาแล้วเขาไม่ได้จ่ายคนเดียวเขาจ่ายกันแบบหลายๆคนคนละนิดคนละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มารวมๆกันแล้วก็ให้กับศิลปินที่เขาชื่นชอบที่เขารักนี่อันนี้ที่ไหนฮะ
อันนี้ BTS ครับผม
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นแม่จีนทำให้ป่ะ
น่าจะเป็นแม่จีนครับอันนี้
เนี่ยนะฮะ โอ้โห พี่ว่าไลโอของพี่ก็เยอะแล้วนะ ไลโอของพี่ก็ติดทั่วประเทศเหมือนกันนะ ของกลัฟนี่มาเหนือเมฆจริงๆดูดิ ต้องยอมเลย เนี่ยนะฮะกลัฟพี่ถามนิดนึงสิตัวกลัฟเองจริงๆแล้วเนี่ยนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากลัฟเป็นใครมาจากไหนกลัฟโด่งดังจริงๆแล้วมาจากอะไร
ถ้าโด่งดังจริงๆเลยน่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง TharnType The Series ครับ
TharnType The Series
ใช่ครับผม
เล่นกับมิว
ใช่ครับเล่นกับพี่มิวครับ
เป็นซีรีส์วาย
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนกับคู่รักคู่จิ้นกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มีการจิ้นมาข้างนอกด้วยนี่นะ
นะอันนี้งานรับปริญญาครับ
เนี่ยนะครับคือตอนนั้นได้รับความ สนใจแล้วก็กำลังใจกับแฟนๆเยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมากๆครับตอนนั้น
เนี่ยนะครับถึงขั้นไหน ถึงขั้นนี้อยากให้มิวกับกลัฟรักกันจริงๆ
ก็มีครับเพราะว่าอาจจะด้วยเคมีอะไรต่างๆด้วยเวลาผมอยู่กับพี่เขาแล้วเวลาพี่เขาอยู่กับผมพี่เขาจะเป็นคนที่คอยพี่เขาเป็นคนที่คอยใส่ใจคอยดูแลอยู่แล้วแล้วพอมาอยู่กับผมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามันดูน่ารักแล้วก็ดูจิ้นมั้งครับ
กลัฟเป็นสิวตรงเนี้ย
ใช่ครับสิวขึ้นครับ
อ่ะกล้องโค้ชตัวนี้หน่อยฮะ จับหน้าผมหน่อยที่กล้องไม่ใช่จับหน้ากลัฟจับหน้าผมมันนะเห็นแล้ว พี่ก็เป็นสิวนะ
<laughs> คนละข้างครับแต่ที่เดียวกัน
คนละข้างแต่มันขึ้นพร้อมกัน
ใช่
<laughs> มาวันนี้พี่พูดเล่นนะครับ กลัฟแล้ว <coughs> พี่คำถามสำคัญละ โอเคกลัฟก็เรียกว่าโด่งดังในซีรีส์วาย
ครับ
นะฮะมีคนชื่นชอบมีแฟนคลับไปถึงต่างประเทศ ได้รับความรักจากแฟนๆเยอะมากมาย ทำไมวันนี้เลือกที่จะมาเซ็นสัญญากับช่อง3
ผมว่าก้าวนี้มันเป็นก้าวสำคัญสำหรับผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะ หาประสบการณ์ในการแสดงแบบที่มันมีความท้าทายมากยิ่งขึ้นเพราะตอนแรกเรา ได้ลองเล่นซีรีส์แล้วเราก็อยากจะลองทำอะไรที่มันมีความจริงจังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ รู้สึก มี ความแบบกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นในการทำงานครับ
ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะ มาอยู่กับช่อง3ครับ
ตัดสินใจนานไหม
ก็ ไม่นานนะครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสเคยได้ร่วมกับทางช่อง3แล้วร่วมงานมาแล้วเราก็รู้สึกว่าที่ช่องนี้เขาก็เป็นช่องที่ มีคุณภาพแล้วก็พอได้ทำงานด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกสบายใจและเรารู้สึกได้ถึงความเป็นมืออาชีพของเขาเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองในจุดนี้ด้วย
ครับผมเห็นบอกว่าแฟนๆของกลัฟเนี่ยนอกจากแม่จีนแล้วมีแม่ที่ไหนอีกบ้าง ที่เป็นแม่ที่แบบรัก้เรา
โอ แม่เกาหลีก็มีครับญี่ปุ่นก็มีครับทาง แถบทวีปอเมริกาใต้ก็มีครับ
คือมีหลายประเทศมากถูกไหมฮะเดี๋ยวคือที่ไม่เอ่ยไปเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ใช่ ครับ
นะฮะโดยเฉพาะแฟนคลับคนไทยเนี่ยรักกลัฟมากๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะกลัฟมาช่อง3ละครเรื่องแรกของกลัฟ เรื่องอะไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวมีแง้มๆนิดหนึ่งไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผมกำลังดูข้อมูลที่แฟนคลับเขาส่งกันมาว่าอยากให้ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับแฟนคลับในช่อง3นี่แหละมานั่งกันเต็มไปหมดเลย ธรรมดาไม่เคยขึ้นมาเลยไม่เคยมาดูแลอะไรพี่เลย วันนี้ขึ้นมากันเต็มไปหมดเลยนะคือกลัฟพี่ถามอย่างนี้นิดนึง เห็นบอกว่าณวันนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์ของกลัฟนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยมันน้อยคนมากที่อยู่ดีแบบ มีละครหนึ่งเรื่องแล้วมันตูมขึ้นมาวันนี้เห็นบอกมีพรีเซนเตอร์ เกือบจะ10ตัวแล้วนี่เรื่องจริงไหม
ใช่ครับประมาณเกือบ10ตัวครับ
เกือบ10ตัว
ก็ทยอยถ่ายอยู่ตอนนี้ทยอยถ่ายอยู่ครับก็จะมีบางตัวที่ถ่ายเสร็จแล้วหรือบางตัวที่กำลังถ่าย
แล้วถ่ายไปบ้างยัง ถ่ายไปแล้วนะ
บางตัวก็ยังไม่ได้ถ่ายครับ
ฮะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็แฮปปี้ดีครับทุกอย่าง
ธรรมดาปกติคุณพ่อทำงานเกี่ยวกับ
คุณพ่อจริงๆเขาเปิดธุรกิจส่วนตัวครับเป็นทำเกี่ยวกับพวกบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆครับผม ส่วนคุณแม่ก็จะช่วยคุณพ่อเนี่ยแหละครับจะเป็นเรื่องบัญชีพี่สาวตอนนี้ก็ช่วยคุณพ่ออยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเขาเรียนจบมาทางสายเดียวกับคุณพ่อ
แล้ว พี่สาวล่ะ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมให้เราอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่แรกเลยนะ
ตอนแรกก็ อาจจะยังไม่ได้สนับสนุนเต็มร้อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงที่เรา เริ่มมารู้จักกับวงการบันเทิงในช่วงนั้นเรากำลังเรียนที่สวนกุหลาบอยู่ด้วย ซึ่งเราก็มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่แบบกำลังจะขึ้นไปเลือกสายการเรียนครับพวกวิทย์คณิตศิลป์คำนวณอะไรพวกนี้แล้วทางคุณพ่อคุณแม่เราก็อยากจะให้เราอยู่ศิลป์คำนวณ เราก็เลยต้องเรียนก่อนในช่วงแรกครับแต่พอขึ้นมหาลัยมาเราก็ เริ่มมีโอกาสได้ลองไปทำงานในวงการมากยิ่งขึ้น พอมันเริ่มแบบจะประสบความสำเร็จคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มแบบดัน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 เรื่อยๆครับ
ก็เป็นส่วนผลักดันด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะไปไหนมาไหนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยตลอด
เกือบทุกที่ครับ
วันนี้คุณแม่ก็มา
มาครับผมนั่งอยู่ข้างหลัง
นะฮะ นั่งอยู่นะครับเพราะว่าวันก่อนพี่ก็เจอคุณแม่เนี่ยก็ยืน ที่พี่ทักกันนะฮะ กลัฟมีคำถามสำคัญที่พี่จำเป็นต้องถามมากๆเลยอะ
ครับ
เรื่องของกลัฟกับมิวเนี่ย นะจริงๆแล้วคู่นี้ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบดังมากในประเทศไทยแล้วก็ไปถึงต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ
ครับ
แต่วันนี้สองคนนี้แยกกันออกมาแล้วถูกไหมฮะทีนี้มันมีคนตั้งประเด็นคำถามขึ้นมาอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะพอดีมิวไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อของมิวมาด้วยแล้วกัน
ครับ
จะได้ถามให้สิ้นสงสัยเลยเพราะมันมีคนไปตั้งข้อสังเกตกันว่ามิวกับกลัฟเนี่ย
ครับ
วันนี้ทะเลาะกัน เลยแตกกันไม่ได้เจอกันเลยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่ครับจริงๆเราก็ยังจะมีงานคู่ร่วมกันอีกครับต่อจากนี้แต่ว่า
อ๋อยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ก่อนเพราะว่า พี่เขาก็มีทางเส้นทางความฝันของพี่เขา
เขาร้องเพลง
ใช่พี่เขาชอบร้องเพลงเขาอยากเป็นศิลปินอาชีพครับส่วนผมก็อยากจะ ลองบทอะไรที่มันท้าทายเกี่ยวกับพวกนักแสดงอะไรพวกนี้อยากทำงานในสายการแสดงไปก่อนครับด้วยสายงานอะไรต่างๆมันเลยอาจจะทำให้พี่เขาก็ต้องทำงานในส่วนของเขาเราก็ต้องทำงานในส่วนของเรา
แล้วทำไมมันถึงได้มีข่าวมาบ่อยกันเหลือเกินว่ากลัฟกับมิวมีปัญหากันหรือเปล่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยได้ยินไหมได้เคยได้ยินไหม
ไม่รู้ ก็มีเคยได้ยินบ้างครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังๆเราไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้ร่วมงานกันด้วยครับเขาเลยอาจจะคิดกันแบบนั้นแต่จริงๆก็เหมือนเดิมปกติครับ
แล้วโทรคุยกันไหมหรือว่าไลน์คุยกันนี้ไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไลน์มากกว่าครับ
ก็คุยกันแล้วมิวเขารู้ไหมว่าตอนนี้เรามาเซ็นกับทางช่อง3
น่าจะทราบนะครับ
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ น่าจะดีใจกับผมเลยมั้งครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกัน
ไม่ชวนเข้ามาด้วย
อะไรนะครับ
ไม่ชวนเข้ามาเล่นที่นี่ด้วย
พี่เขาอยากร้องเพลงครับ
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องละครแน่นอนว่ากับมิวก็คงจะโอกาสจะยากที่จะต้องไปร่วมงานกันละ
ก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง
คือถ้าจะมีโอกาสก็คือต้องมิวต้องมาเล่นที่นี่
ใช่ครับอาจจะเป็นอย่างนั้น
ถูกไหมฮะ ก็ต้องดูผู้จัดคนไหนที่จะไปชวนมิวมาเล่น
ครับ
นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับทีนี้ไปถึงเรื่องของละครละ
ได้ครับ
อันเนี้ยสำคัญละ มาเล่นช่อง3นะฮะ มาอยู่กับทางช่อง3แน่นอนว่าละครต้องมี ที่พี่ได้ยินมาเนี่ยนะครับมันมีละครเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกราดกันมากแล้วก็หลุดไปเยอะมากทีเดียวนะฮะ
ครับ
ดวงใจเทวพรหม
อืม
คือจะเป็นภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ครับ
เป็นรุ่นลูก เขาบอกหนึ่งในนั้นเนี่ย คือกลัฟ
อันนี้ ผมยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆครับ ก็ต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาเคลียร์ตกลงกันให้เรียบร้อยก่อน ต้องให้เขาไปคุยกันก่อนครับอันนี้ผมยัง
ต้องไปคุยให้เรียบร้อยก่อน ใช่ไหมฮะ
ครับ
แหมแต่จะมาเซ็นสัญญาคงคุยกันไปแล้วแหละ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ไงครับก็รอติดตามดีกว่ารอติดตามดีกว่าครับ
รอติดตามดีกว่า
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
แหมถ้าเกิดไม่ได้เล่นคงปฏิเสธไปแล้วคงไม่ใช่แล้วครับ
<laughs>
ไม่รู้นะนี่พี่ก็ไม่รู้
เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดข้างในครับพี่ว่ามันเป็นอะไรยังไง
แต่เคยเห็นข่าวนี้
เห็นครับเห็น
แล้วมีอีกไหมละครที่ต้องเล่นกับทางช่อง3มีเขาวางๆแว่วๆมี
ก็ต้องมีแหละครับ
ต้องมีนะ
แต่เราก็พูดเยอะไม่ได้จริงๆตอนนี้
เหรอฮะงั้นพี่พูดเอง
อ่ะได้ครับ
ถือว่ากลัฟไม่ได้พูด
ก็
เห็นบอกว่ากลัฟจะต้องมีละครอีกเรื่องหนึ่ง ต้องเล่นกับนางเอกรุ่นพี่ระดับซุปเปอร์สตาร์ของช่อง3จริงหรือเปล่า
รอติดตามครับผม รอลุ้นครับ อยากให้เซอร์ไพรส์ครับผม
อยากให้เซอร์ไพรส์นะฮะ
ก็ถ้าเกิดใช่ก็ใช่ครับถ้าไม่ใช่ก็ไม่เจอครับผม
แต่ถ้าไม่ใช่ก็คงปฏิเสธไปแล้วล่ะ <laughs> ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็คิดดูเองเอาเป็นว่าพี่ได้ยินมาแว่วๆก็เลยมาถามดูแต่ในเมื่อกลัฟยังไม่สะดวกที่จะตอบไม่เป็นไร
ครับ ครับผม
นะครับก็รอลุ้นต่อไปว่าเป็นเรื่องอะไรและเป็นยังไงเล่นกับใครต่างๆนานา
ได้ ครับผม
กังวลใจไหมเรื่องของการทำงานถ้าเกิดต่อไปเราต้องเล่นละครแน่นอนต้องมีเรื่องของการไปประกบกับนักแสดงคนนั้นคนนี้คนนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวไหมว่าแฟนคลับของเราจะรู้สึกว่า ไม่เหมาะกับกลัฟเลยคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไง
ผมว่าพี่ๆแฟนคลับของผมน่ารักทุกคนอยู่แล้วครับเขา พร้อมจะสนับสนุนเราทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าเราจะไปเล่นอะไรหรือว่าเราจะไปคู่กับใครหรือจะอะไรไงพี่เขาผมว่าเขาน่าจะพร้อม support เราอยู่แล้ว
คือเรียกว่ามันเป็นงานของเราคือเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนต้องเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของเราด้วยพี่ๆเขาก็พร้อมจะยินดีอยู่แล้วครับ
เรื่องของเรียนการแสดงตัวนี้ต้องเรียนเพิ่มไหมฮะ
น่าจะต้องมีไปเรียนแน่นอนครับผม
ต้องเรียนแน่นอน
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นที่จะได้ เจอการทำงานที่แบบจริงจังแล้วก็เจอกับพี่ที่มีความเป็นมืออาชีพทั้งแบบทั้งทีมงานทั้งพี่ๆนักแสดงทุกๆคนด้วยความที่เราก็ยังค่อนข้างใหม่ ในวงการละครด้วยครับ
แล้วอย่างซีรีส์วายที่ไปเล่นอันนั้นล่ะครับเรื่องนั้นที่เล่นกับทางมิวอันนั้นคือ ยังไม่โหดพอ
มันก็โหดแหละครับแต่ว่า
หรือมันใกล้ตัวเรา
มันก็ใกล้ตัวด้วยความแบบวัยอะไรต่างๆของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้กับตัวเราทำให้เราแบบทำความเข้าใจได้ค่อนข้างง่าย แหละแต่พอมาเป็นละครอย่างเงี้ยเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมีอะไรที่มันไกลตัวมาก
จะดูจริงจังมากขึ้นไกลตัวเรามากขึ้น
ยิ่งขึ้นใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะอาจจะต้องไปเล่นเป็นละครพี่หลงพี่เลียไปเล่น่
ใช
กับรุ่นพี่เล่นอะไรยังไง
ใช่ครับมันต้องทำการบ้านเยอะมากยิ่งขึ้นด้วย
ประมาณอย่างนั้น
ครับ
นะครับ แน่นอนนอกเหนือจากการมาร่วมงานละครกับทางช่อง3แล้วเห็นบอกยังมีเรื่องราวของคอนเสิร์ต
ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นคอนเสิร์ตอะไรยังไง
ใช่ครับ เป็นคอนเสิร์ตโปรเจกต์แรกของผมที่ทำกับช่อง CH3 Plus นะครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ต CH3 Plus The Moment กับ The Next Stage นั่นเองครับก็จะเป็นคอนเสิร์ต Live Streaming ที่เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบของผมนะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับก็สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน3 Plus นั่นเองครับผมก็ในงานก็จะมี ทั้ง หลายๆ stage นะครับ
ครับ
ให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับติดตามชมกันนะครับแล้วก็จะมี guest สุดพิเศษด้วยก็คิดว่าพี่ๆแฟนคลับน่าจะรู้จักกันทุกคนครับ
จริงเหรอ
น่าจะครับ
ใครอ่ะ
บอกไม่ได้ครับ
จริงก็บอกไม่ได้เลยเหรอเขาห้ามบอกใช่ไหม
ใช่เราอยากเซอร์ไพรส์ครับ
เราอยากเซอร์ไพรส์ต้องติดตามดูใน
ใช่ครับ
CS3 Plus
ใช่ครับผมแอปพลิเคชัน CS3 Plus ครับ
เห็นแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะฮะคือต้องบอกเลยว่ากลัฟเนี่ยเคยมีคอนเสิร์ตนะ
ใช่ครับ
เป็นคอนเสิร์ตในวันเกิดใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นเชื่อไหมครับว่า1 นาทีนะฮะ บัตรกี่คนนะกี่ที่นะ
ประมาณ 3,000 ไหมครับประมาณ 3,000
เท่าไหร่ฮะ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 ก็
2,000 กว่าเกือบ 3,000
1 นาทีหมดเลย
ใช่ครับผม
หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะดูภาพคอนเสิร์ตนี้ นี่นะฮะ
อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผมครับ
ตื่นเต้นไหมนี้
ตื่นเต้นมากครับพี่หนุ่ม เราซ้อมกับคอนเสิร์ตนี้ใช้เวลานานมากครับ
คือกลัฟนี่เป็นคนชอบร้องเพลงด้วยหรือเปล่า
ก็ร้องได้ครับแต่ไม่ได้ร้องเพราะครับ
ร้องได้แต่ไม่ได้ร้องเพราะหมายความว่าไง
คือร้องฮะตอนแรกจะร้องเพี้ยนครับแต่ว่าเราก็พยายามพัฒนา skill ให้มันร้องไม่เพี้ยนแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องถึงขั้นแบบเพราะแบบนักร้องอะไรเงี้ย
ชอบเพลงแนวไหน
ผมชอบฟังฮิปฮอปครับ
ลองให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอาเพลงผมแล้วกันครับผม
เอาเชิญเอานิดนึงอ่ะ
ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่าถ้าฉันมันเอาแต่ใจถ้าทำให้เธอน้อยใจที่อยากให้เธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า แค่นี้แล้วกัน
แค่นี้นะ
ครับ
โอ้ก็ร้องได้นี่ทำไมถึงบอกร้องไม่เพราะล่ะ
พอได้ครับพอได้ ไม่รู้เหมือนกันครับลองได้เฉยๆแล้วกัน
ร้องได้เฉยๆนะแต่ว่าแน่นอนว่าใน
ครับ
CS3 Plus คือเต็มที่
จัดเต็มแน่นอนครับ
แต่แน่นอนมีแขกรับเชิญกี่คน
ประมาณ3คนครับ แต่
คือเรียกว่าคนเห็นต้องว้าวเลยไหม
อาจจะว้าวแต่เชื่อว่าน่าจะรู้จักกันครับ
ต้องรู้จักมันเขารู้กันอยู่แล้วหรือตอนนี้หรือยังไง
เขาไม่รู้ครับว่าคือใคร <laughs> แต่พอออกมาในงานคอนเสิร์ตเขาน่าจะว้าวรู้จักกัน
อืม ครับ มีคนก็ถามมาอย่าหาว่าพี่ลาบละล้วงนะ
ครับ
มีแฟนไหม
อ๋อไม่มีครับผมหาเวลานอนครับตอนนี้
หาเวลานอน
ใช่ครับ
แฟนไม่มี
ไม่มีครับ
มีไหมแบบดึกๆก่อนนอนปุ๊บฝันดีนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่มีบอกตัวเองครับอันนั้น
ส่งไปหาใครว่าฝันดีนะครับมีไหม
บอกตัวเองครับฝันดี
บอกตัวเองสเปคสาวเป็นไง
เอาจริงๆผมสเปคไม่ตายตัวนะครับผมไม่ได้ fix ว่าจะต้อง คมหรือว่าหมวยหรือว่าอะไรผมแค่ ดูว่าพี่เขาหรือว่าน้องเขาหรือว่าใครก็ตามที่จะมาคุยกับเราเนี่ยเขาสามารถ เข้าใจในหน้าที่การงานของเราได้หรือเปล่าเพราะว่างานของเรา
อืม
ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็อาจจะต้องทุ่มเทกับ
อืม
การทำงานค่อนข้างเยอะ ก็เราก็
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเราเหนื่อยกับงานแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเจอคนที่ไม่เข้าใจงานของเราอย่างเงี้ยเรากลับมาเราก็ต้องมาทะเลาะมาอะไรกันอีกมันก็จะทำให้แบบ การใช้ชีวิตของเรายิ่งเหนื่อยแล้วก็ยิ่งยากมากขึ้นด้วย
ถ้าจำเป็นต้องมีก็อยากให้แบบเข้าใจเรา
ใช่และที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องรักครอบครัวด้วย
มากกว่า รักครอบครัวเราด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะคุณแม่ห่วงไหม
คุณแม่ก็ ห่วงไหมไม่รู้อยู่นะ
แม่ห่วงไหม แม่ไปไหนละ ไหนแม่ผมไม่เห็นหน้าคุณแม่เลย คุณแม่คุณแม่คุณแม่ แม่สวัสดีครับคุณแม่ห่วงไหม น้องกัฟมามีแฟนไหม อย่าเพิ่งมีนะ ยังไม่อยากให้มีนะแม่บอกยังไม่ให้มี
ครับ
กลัฟเป็นไงแม่โอเคไหมตอนนี้แม่ภูมิใจไหมตอนนี้ ภูมิใจมากแม่ภูมิใจมากครอบครัวภูมิใจทุกคนเนอะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้เหมือนกับเราเป็นดาวรุ่งดวงใหม่พี่บอกเลยนะว่า ในมุมของพี่นะพี่อยู่วงการมานาน คนที่จะทะลุขึ้นมาได้แบบนี้มีไม่กี่คน คือกลัฟเป็นหนึ่งในนั้นที่เรียกว่าทะลุขึ้นมาแบบทะลุขึ้นมาเลยอ่ะและเป็นภาพที่พี่ตกใจมากวันที่พี่ลงไปข้างล่างช่อง3รู้สึกยังไงบ้างกับ
นะครับ
ชีวิตของเราณวันนี้อ่ะ
ก็ดีใจครับเอาจริงๆตอนแรกผมมีความฝันที่อยากจะ ดูแลครอบครัวได้อยากจะ ดูแลตัวเองได้อยากจะใช้เงินของตัวเองแล้วก็สามารถนำเงินของตัวเองเนี่ยไปช่วยเหลือไปเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกด้วยแต่ว่าผมไม่คิดว่า ความฝันนั้นมันจะมาเร็วขนาดนี้ด้วยครับเพราะอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยทางที่บ้านก็ถ้าพูดตรงๆเขาก็ ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนแต่ก่อนครับเพราะว่าด้วยพิษโควิดอะไรต่างๆทำให้ธุรกิจค่อนข้างเงียบครับแต่ว่า พอเราได้ทำงานในจุดนี้แล้วเราก็มีงานในช่วงโควิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถนำรายได้ในส่วนนี้ไปช่วยเหลือครอบครัว ได้กลายว่าตอนนี้เราเหมือนกับเป็นเสาหลักให้ครอบครัวของเราไปแล้ว
ครับ
เราก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่วันนี้เราสามารถทำความฝันนี้ได้
โอเคนะฮะสุดท้ายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับของเราแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับ คนที่ขอโทษนะฮะอาจจะไม่เคยรู้จักกลัฟหรืออาจจะไม่เคยเห็นกลัฟมาก่อนแต่วันนี้
ครับ
ช่อง3กลัฟมาแล้วอ่ะเชิญบอกครับ
ครับก็ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับที่สนับสนุนแล้วก็อยู่ข้างๆกันแล้วก็คอยเดินข้างๆกันจนผมมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็อยากให้อยู่ support ด้วยกันอย่างนี้เป็นนานๆนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่ของครอบครัวช่อง3ครับชื่อกลัฟ คณาวุฒินะครับฝากไว้ด้วยครับผม
นะฮะสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆเนี่ยยังมีคนถามที่มาอีก
ครับ
ครับ หล่อแบบของแท้เลยใช่ไหมศัลยกรรมอะไรบ้างไหม
ของแท้ครับ
นี่
มีดัดฟันอย่างเดียวครับนับไหมครับ
แต่ไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรจมูกไม่ทำคิ้วก็ไม่ทำ
ไม่เคยไม่ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
เป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าโตขึ้น
ใช่ โตขึ้นด้วยครับ
ถูกไหมฮะจากเมื่อกี้ที่เราได้เห็นในภาพของสิงห์ตอนเด็ก
ตอนนั้นเหมือนกับจะยังดัดฟันไม่เสร็จด้วยมั้งครับ
ๆนะฮะตอนนั้นเป็นสิงห์นะครับที่เป็นคุณติ๊กนี่อันนี้
ใช่
แต่วันนี้ผ่านไปกี่ปีเนี่ยประมาณ
โอ้
5 6 7 ปี
6-7 ปีได้ครับ
6 7 ปีนะเรื่องนี้นะ ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้คือเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นในวันที่กลัฟนะครับได้ร่วมงานกับช่อง3ครั้งแรกในฐานะนักแสดงรับเชิญมาเป็นคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ แต่วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่อง3ในฐานะครอบครัวนะฮะในฐานะน้องชายคนหนึ่งของผมในช่อง3ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวช่อง3นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวพี่หนุ่มด้วยครับ
ครับผมขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะในการดำเนินอาชีพการงานในการเล่นละครต่อๆไปนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผม
ขอบคุณวันนี้ที่มาโหนกระแสนะครับ
โอ้ยินดีมากครับขอบคุณมากครับ